มีต้นไม้ต้นหนึ่งเกิดพร้อมกับพระพุทธเจ้า เป็นต้นไม้คู่บุญบารมี พยานแห่งการตรัสรู้ เคยเกิดเคยดับไปตามกาลเวลา แต่หน่อเนื้อเชื้อสายพร้อมยอดใบอ่อนสีชมพูอันเป็นเอกลักษณ์ ยังเติบโตให้ผู้ศรัทธาได้กราบไหว้ทั้งนอกและในแผ่นดินไทย ใต้ร่มเงาแห่งพุทธคยาประเทศอินเดียในปัจจุบัน เจ้าชายสิทธัตถะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใต้ต้นไม้อัสสัตถพฤกษ์จึงเรียกกันว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์ เมื่อเวลาผ่านไปจนต้นโพต้นแรกอายุประมาณ 352 ปี พระมเหสีของพระเจ้าอาโศกองค์หนึ่ง สั่งให้นำน้ำร้อนและยาพิษจากปลากระเบนไปราดที่ต้นไม้ จนต้นโพตาย พระเจ้าอาโศกจึงดูแลด้วยแรงศรัทธารดน้ำนมโคทุกวัน จนแตกหน่อใหม่เป็นต้นที่สองแห่งพุทธคยา ต้นนี้มีอายุราว 891 ปี ก็มีศัตรูมารุกราน ต้นโพถูกตัดและเผาทำลาย แต่พระราชาในสมัยนั้นได้ดูแลตามแบบพระเจ้าอาโศก จึงมีหน่อใหม่งอกขึ้นมากลายเป็นต้นที่ 3 กาลเวลาผ่านไปจนต้นโพอายุ 1,278 ปี เซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮม นักสำรวจชาวอังกฤษ เดินทางมาพบ แต่ไม่นานก็เกิดพายุใหญ่ ต้นโพล้มลง ท่านจึงดูแลหน่อเนื้อที่แตกขึ้นใหม่ 2 หน่อ แล้วปลูกไว้ 2 จุด ถือเป็นรุ่นที่ 4 และมีอายุจนถึงปัจจุบันราว 145 ปี แต่ก่อนหน้าที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นแรกจะตายนั้น พระธิดาของพระเจ้าอโศกได้นำหน่อไปปลูกไว้ที่ศรีลังกานานแล้ว ถือเป็นหน่อสายตรงจากต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นแรก ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ก่อนถูกทำลายในสมัยพระเจ้าอโศก และยังถูกบันทึกว่าเป็นต้นไม้ที่มนุษย์ปลูกที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ปัจจุบันมีอายุมากกว่า 2,300 ปี และจากศรีลังกานี้เอง หน่อพระศรีมหาโพธิ์ก็ถูกนำมาปลูกในประเทศไทย ต้นที่เก่าแก่ที่สุดอยู่ที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี มีอายุกว่าพันปีก่อนสมัยธราวดี ในสมัยสุโขทัยพระเจ้าลิไทยก็ได้นำมาปลูกเช่นกัน อยู่ที่วัดพระธาตุนครชุม จังหวัดกำแพงเพชร ส่วนที่เชียงใหม่ก็มีที่วัดเจ็ดยอด ส่วนในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่2ก็ได้นำหน่อมาจากลังกาอีก 6 หน่อ ปลูกไว้ที่รัฐกลันตัน 2 หน่อ ที่วัดพระศรีมหาธาตุนครศรีธรรมราชอีก 1 หน่อ และอยู่ในกรุงเทพอีกทั้งหมด 3 หน่อ เพราะต้นโพคือสัญลักษณ์แห่งการตรัสรู้ การได้กราบไหว้บูชาเพื่อระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่เรื่องงมงาย ยังถือเป็นพุทธานุสติ ทุกครั้งที่ก้มกราบ ทุกลมหายใจนั้นก็เป็นธรรม เชื่อด้วยปัญญาศรัทธาให้มันจริง อย่าลืมกดติดตามและสนับสนุนช่องด้วยนะครับ และพบกันใหม่ มะอะอุ